Zombie Apocalypse.
NJP TV สวัสดีครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนรับ 5,000 e-point นะครับผม e-point นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือสามารถเอาไปแลกนักเตะที่เป็น Iconic Moment ได้นะครับผม โอเค ไปดูวิธีการรับกันเลยดีกว่าครับ เมื่อเพื่อนๆกดมาที่ร้านค้าแล้วนะครับ ก็กดอันที่ 3 นะครับ 1นะครับ เพื่อนต้องทำการซื้อนักเตะนะครับ หรือไม่ก็ซื้อสกิลก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนอยากจะประหยัดนะครับ แต่ผมจะเลือกซื้อเป็นนักเตะนะครับ โอเค แล้วก็กด process ไป แล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับโคนามินะครับ มันจะเด้งเข้ามาให้เราทำการนะครับ ใส่รหัสล็อกอินของเราไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ กดคำว่า process ครับปุ๊บแล้วเราก็ใส่ ID โคนามิของเราไปนะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาติ๊กที่ I accept นะครับผม ติ๊กถูกแล้วก็กดคำว่า accept นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม มันจะมีข้อมูลให้ยืนยันครับ แล้วก็กดตกลงไปอีกทีครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้าเกมนะครับผม พอเรากดเข้าเกมมาปุ๊บ ให้เพื่อนๆนะครับ ออกไปที่หน้าแรกนะครับผม ไปที่กล่องจดหมายนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดตัวสักครู่ พอเราได้ตัวมาแล้วนะครับ เราก็ออกไปที่หน้าแรกนะครับ เราก็มาที่ซองจดหมายนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้เลือกคำว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ eFootball Point ครับผม eFootball Point กดเข้ามาครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเห็นตรงลิงก์สีฟ้าครับ กดคลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม ให้เราเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาครับ ก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่า เดี๋ยวลงมาก่อนครับ ลงมาอีก ลงมาอีก เนี่ยครับ claim your point here นะครับผม ก็กดคลิกเข้าไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างนี้มานะครับ eFootball Point ลงมาด้านล่าง แล้วก็ login ID เข้าไปครับ กดคลิกเข้าไป โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ พอเมื่อมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าเราได้รับ 5,000 point แล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ไปที่เข้าเกมครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า point เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ